โอเคครับทุกคนผมมาแล้ว นี่ ชิบ ชิมหาเรียกตื่นได้แล้วครับ
ขออีกแป๊บนึง
พี่ทันไหมครับ ไหนนะ
ขออีกแป๊บนึงนะ
พี่โตแล้วนะ อืม ตื่นได้แล้ว พี่อาเวีย
ครับ เข้าใจแล้ว
ตื่นได้แล้ว พี่จะขี้เศร้าไปถึงไหนอ่ะ ถึงเราจะอยู่นรกก็เถอะแต่พี่ไม่ต้องขี้เศร้าแบบนั้นก็ได้เปล่า
ผม ผมนอนไม่หลับมา2 วันแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
อ่ามีบางอย่างกวนใจอยู่นะครับ
ใจมั่นใจเหรอ
อ่าไม่รู้สิ
นี่ไม่อิงผมไม่ถามแล้วก็ได้
โอเค
ทำไมวันนี้ผมรู้สึกลางสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม พี่เหมือนกัน
ผมคิดว่ามันเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นยังไงไม่รู้อะ
ไม่เป็นไรนะ เรา ต้องรอดไปอยู่แล้วสิ
อืมผมก็ว่างั้นแหละนะ
หลังจากนี้ฉันจะเก็บแล้วนะ
อืม อรุณสวัสดิ์ครับ
ไง เธอเป็นยังไงบ้างล่ะ เห็นไม่ค่อยสบายด้วยนี่ มันคอจะอักเสบสินะ
ผมเมื่อกี้เขายังพูดกับผมอยู่เลย
จิ๊บจิ๊บ เขาน่าจะ คออักเสบแล้วล่ะ ก็ดีแล้วล่ะ ด่านต่อไปก็พยายามอย่าหักโหมตัวเองมากไปแล้วกันนะ
นกมันตัวใหญ่จังเลยตัวนี้ นกมันกินอะไรมา
อ่าไม่รู้สิ
นี่ไง ไปหาพี่ชาลอตด้วยไหม เหมือนเขานั่งอยู่คนเดียวตรงนู้นอ่ะ
อืม
โอเคครับ อรุณสวัสดิ์ครับ ผมไม่ได้ยินอ่ะ ฮะ
พี่ถามว่าทำไมถึงตื่นเร็วกว่าพี่ได้ล่ะ นะ
ผมแค่ สังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
หืม ฉันตื่นมาเจอนกพิราบก่อนฉันก็ว่าดวงไม่ดีแล้วล่ะ
ผมก็ว่างั้นแหละ
อัปมงคลสุดๆเลย
แต่เป็นนกพิราบเขาอยู่ใต้เตียงเนี่ย หรอ
อะไรอ่ะไอ้นี่คือ
อันนี้ไม่น่าใช่สบู่นะครับ
น่ากลัวจังเลยนะแต่ไอ้ตัวนี้มันที่อยู่บนไอ้ผู้หญิงโสโครกนั่นใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไอ้ยาจกนั่นน่ะ
เขาชื่อสบู่ แต่อันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ฉันไม่ถึงว่าไอ้ตัว
ทุกคนมารวมตัวตรงหน้าประตู
หน้าตามันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละเธอจะแยกออกได้ยังไงล่ะ
ไม่ใช่ตัวนี้นะ
แต่ตัวนี้ก็แอบน่าเกลียดกว่านิดนึงอ่ะ ไปเถอะ
เตรียมตัวไปชั้นต่อไป ฮะ
มีอะไร
เส้นยึดเหรอ
นอนอยู่
โอเค
เห็นเรียกมา
นายเส้นยืดอ่ะ
ตุ๊กตาของเรานะ
นายนอนอยู่อ่ะลุกก่อน
ลุงนอนอ่ะเอาลุกแล้ว
มีคนเส้นยึดอ่ะ
ลุงขอบตาสีม่วงนี่ทำไมมันไม่ดำอ่ะมันคุณลุงเป็นอะไรเนี่ยใครต่อยหน้าลุงเนี่ย
แค่นอน
ลุงขอบตาดำ
นะ
ลุงไม่สบายอ่ะ แล้วเอาไงดีลุงเราจะไปกันเลยเหรอหรือว่ารอมีคนตื่นครบไหม ขาดใครหรือเปล่า
ดูเหมือนจะตื่นครบแล้วใช่ไหมล่ะ
พร้อมแล้วเหรอ
ยังไม่ตื่นหรือเปล่านะ
อะไรล่ะเนี่ย เอ๊ะเข้าตัว
ถืออะไรนะครับ
อ๋อ
อะไรอะ
นี่
เมื่อกี้ฉัน
ฉันน่าจะตาฝาดนะ
อะไรอะ
อะไร
เราพร้อมกันหรือยังอ่ะ
เออ
ขออภัยที่เสียง
ต้นกะเพรานี่นะ
จิ๊บจิ๊บ
อร่อยเหรอไอ้ต้นนั้นอ่ะ
ทำอะไร
ก็ถ้าเอามาผัดกับหมูแล้วก็เป็นเมนูผัดกะเพราฉันทำเก่งมากเลยแล้วนะเมนูนี้นะ
เมนูอาหารไทย
เมนูอะไรอ่ะไม่เคยได้ยินเลย
มันเป็นอาหารไทยนะ
ไม่เคยยินนะ
น่าสนใจ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ออกไปที่นี่ เดี๋ยวฉันจะสอนทำดูไหม มันทำไม่ยากแล้วนะ
อย่าพูดอะไรโลกสวยไปเลยลุง
จะได้เจอเปล่าเถอะ
มองโลกไว้ในแง่ดีก็ดีกว่ามองโลกในแง่ลบแล้วนะ
ถ้ามองอย่างนั้นก็ไปกันเถอะฉันว่าฉันอยากไปแล้วนะ
จะไปยังไงไปหมดนี่เลยไงไว้ใจทุกคนเลยเหรอ
ไปกัน
ไม่นะฉันอยากไปประตูต่อไปนะ
แล้วเราจะไปกันหมดนี่เลยนะรวมกลุ่ม
ต้องไปกันหมดนี่แล้วนะ
อะไรไม่ลุงลีลาก็ไม่มีอะไรแล้วลุงพ่อนะ
จริง
วันนี้สั่งทำได้ด้วย
ผมว่าจะหายใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่
น้ำ
อ๋อ
อะไรเป็นบ้างฉันทำอะไรไม่เป็น
ที่อะไรวะเนี่ย
เด็ก
ก็ไม่รู้
กินอาหารโคตรฉุน
แต่แก๊สแล้วก็ต้มมาม่ากิน
อ๋อเหมือนกันเลยฉันชอบต้ม
อะไรอ่ะ
เอาล่ะสวัสดีนะพวกโง่
เสียงอะไรวะ
โอ้โห
โอ้โหเฮียตัวเบลเลอร์เลย
แล้วเหรอ
อะไรนะ
เดี๋ยวนั่นมัน
นั่นนี่นะ
หน้าคุ้นๆหรือเปล่า
กี่ด่าแล้วล่ะ
นั่นมันกูนี่
อะไรอ่ะ
คุ้นๆนะ
นี่บลูนายยังไม่ตายเหรอ
ก็ถ้ารวมทั้งหมดนี่เหมือนน่าจะเป็นด่านที่6แล้วแหละนะ
นี่ฮิวโก้เนี่ยเมื่อกี้คราวนี้ใครเนี่ย
อะไรนะไม่ได้ยินเลยนะพวกโง่
มึงลงมาสิ
บลูนั่นนายเหรอ ยังไม่ตายเหรอ
นั่นสิ
แต่คนจะโดน
ใช่
ปืนยิงหัวระเบิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อมีไอหัวโล้นแถวนี้แหละมันว่าจ้างฉันนิดหน่อยนะถึงจะไม่ได้อยู่แถวนี้ก็เถอะ
สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
แล้วคนตายที่เหลือล่ะ
นกมันทำอาหารด้วยแหละ
ไปไหนแล้วอะ
มันต้มตัวเองอ่ะ
ว้าวน
กต้มเหรอ เมนูวันนี้
ย่างนกกินได้ไหม
อันนี้คือวัตถุดิบเหรอ
นกกำลังจัดเตรียมให้
ดูเหมือนว่าปกติตามด่านจะต้องมีเสียงประกาศกฎกติกาสินะ
ดันไม่มีมา
อาจจะไม่มีก็ได้นะเราจะต้องเขาจะให้เรากินอาหาร
หรืองบน้อย
ไปทำอะไรกินเป็นบ้างอ่ะฉันหิวอ่ะไม่หิวหรอกแต่อยากกิน เอา
เกมที่ 6 เกมทำอาหาร กติกาของเกมที่ 6 ผู้เล่นทุกคนนั้นจะต้องทำอาหารเพื่อนำมาประกวดให้กับผู้คุมได้ชิม ผู้เล่นทุกคนจะต้องทำอาหารให้มีรสชาติถูกปากผู้คุมมากที่สุด จึงจะสามารถชนะเกมนี้ได้ เริ่มเกม
ทำอาหารเนี่ยนะ
แค่นี้นะ
เอาเป็นอย่างนี้ไหมดูเหมือนว่าโต๊ะเหมือนจะมีอยู่สองฝั่ง เราลองแบ่งเป็นสองกลุ่มดูไหม
แข่งกันเหรอ
ไม่ใช่แข่งแข่งแล้ว
ก็
ไม่แข่งแล้ว
น่าจะให้ช่วยกันนั่นแหละแต่เพื่อความไวฉันว่าเราแบ่งกันสองฝั่งแล้วกันนะ
เช้าต้ม
เฮ้ยตรงนั้นมันที่เก็บของหรือเปล่า
ผมอยู่ฝั่งขวานะครับ
ฉันอยู่ฝั่งซ้ายแล้วกันนะ
ทำอาหารไม่เป็นต้องทำไม่รู้
ก็ได้ครับ
อะไรนะ
ผมทำอาหารไม่เป็น
ลองที่ไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรหาเรื่องอย่างนี้ไม่ยากหรอกเอาเป็นว่าเราดูวัตถุดิบกันก่อนดีกว่านะ
เยอะอยู่นะ
เหมือนกันทั้งสองฝั่ง
ไม่มี เนื้อหรอกครับ
ก็คงทำอาหารไป
เอาล่ะดูซิพวกโง่พวกนี้มันจะทำอะไรให้ฉันกินน่ะ
นายชอบกินอะไรอ่ะ
ไม่บอกเดี๋ยวก็รู้เอง
อะไรนะ
ไม่ค่อยได้ทำ
อยู่นิ่งๆกันเป็น
ปกติเรากินสด
หมายความว่าไงล่ะกินสดอะไร
อ๋อ กินของสดนะคะเช่นพวกผักอะไรอย่างเงี้ย
ถ้างั้นลองทำเมนูผักดูแล้วกันนะ
เราจะทำผักอะไรเหรอ
ก็ได้ครับ
อยู่นิ่งๆไปเลยตัวสอง มีปัญหาเหรอฮะ
น่าจะแทนเนื้อสัตว์ได้อยู่นะคะ
อยู่นิ่งๆ
แต่ก็น่าแปลกให้ทำอาหารทั้งทีแต่ดันไม่มีเนื้อสัตว์ให้นะสิ
งบน้อยละมั้ง
ก็คงงั้นแหละมั้งนะ
ตีหน่อย
นี่ฉันเรื่องมากเรื่องกินมากเลยนะไม่อร่อยฉันไม่กินนะ
อ้วนขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยเรื่องมาก
ไม่ไปไหนนะ
ทำซุปมะเขือเทศหน่อย แค่นี้มันได้ไหมอะ เราเอาไปส่งได้ปะ
ได้เหรอ
ลองดูก็ได้
ฉันไปดูอีกฝั่งนะ
นี่ไอ้บูอ้วน ถ้าทำเสร็จแล้วต้องไปส่งที่ไหนเนี่ย
ลุงถาวรอยู่ไหนอ่ะ ลุงจะทำอะไรอ่ะ
ฉันจะไปส่งอาหารที่ไหนนะลุง
น่าจะต้องเรียกเจ้าหมอนั่นลงมาละมั้ง
เรียกลงมาสิ
ไม่ลงมา มันลงมาไม่ได้มันอ้วนมันกิ้งได้อะ
บาปมีคนทำเสร็จแล้วอ่ะนะใช่บาปไหมน่ะ
เธอทำอะไรให้ล่ะนั่น
เดินขึ้นมาเลยน่ะทาง
เดินตรงไหน
ยังไงอะ
ขวามือเห็นผ้าปิดนั่นไหมน่ะ
ไหนวะ
ขวามือฉันน่ะ sorry
โอ้กวนตีน
อีไม่เห็นน่ากินเลยอ่ะทำไมไม่เห็นมีเนื้อเลยไปทำมาใหม่ไป ก็ผักเหมือนกันน่ะทำไมไม่เห็นมีเนื้อเลยไปทำมาใหม่ไปพวกโง่เอ้ย
แล้วทำไมคุณไม่เตรียมเนื้อเอาไว้ล่ะ
หาเอาเองสิ
แล้วหาจากไหนเล่า
หมูก็
ไม่เอาอะสกปรก หาเอาเองสิ น่าจะมีวิธีหาอยู่นี่
ข้าว ช่วยเหรอ ถ้วยเอาตรงไหนเหรอ
ฉันอยากกินเนื้อน่ะ
เนื้อเหรอ
ไม่เห็นมีถ้วยอะ
เป็นอะไรเหรอ
อืม คุณทำได้กิน
โยนกูลงไปละ
เป็นมันตก
ซุปซุปมะเขือเทศเหรอครับ
กูอีกแล้วเหรอ
โอ้ไม่นะ มาซองชิม เอ้ย มาซองเล่นมีดเหรอ
เออ คุณซองมีมีดด้วยเหรอครับ
มาซองเอาจากบนโต๊ะ
ดีจริงๆแล้วเนี่ย
ต้องเก็บไว้ ป้องกันตัว ไม่กินเหรอหรือกินไม่ได้ แต่ข้อสองไม่กิน ให้โนกินเหรอ ไม่เอาอะโนทำไม่อร่อย คุณชาวกินดีกว่าค่ะ
อืม อืม ไม่หิวเลยครับ
อะโนกินก็ได้ รสชาติไม่อร่อยเลยอ่ะ
ให้คุณลุงสุดเข้มทำอะไรอ่ะ เขาเลือกเจ้านั่นเรื่องมากมากเลยนะเขาไม่เอาอะไรแล้วนอกจากเนื้อ
เอากลับบ้านอ่ะ
ผมก็อยากกลับบ้านเหมือนกันนั่นแหละครับ
แย่จังเลยอะ
คิดถึงคนที่เขาไปแล้วอ่ะ
จะทำอะไรอ่ะ
คิดถึงพี่
เออ
ทำอาหารนะ
เลนะจังเลย
แต่นั่นเขาไม่ได้กลับบ้านนะสิ
ไอ้หมอนั่นมันเรื่องมากมันเอาแต่เนื้อ
เขา ไปแล้ว
ใช่
ผมไม่รู้หรอกว่าเขาขึ้นสวรรค์หรือ วิญญาณเขายังอยู่ที่นี่หรือเปล่า
นั่นจีเราบอกไม่ได้หรอกแต่ว่า เราก็คิดถึงทุกๆคนที่จากไปแล้วจัง
คิดถึงเหมือนกันนั่นแหละครับ
ลงฮิวก็ พี่เลยนะ นะควายซอง ควายซองไม่ต้องห่วงนะมีอะไรเราจะปกป้องควายซองเอง
อืม แล้วเราต้องทำอะไรต่อเหรอครับ
ก็ไม่รู้ ถ้าเราเอาซุปมะเขือเทศไปให้เขาจะกินได้ไหม
ลองดูก็ได้นะครับ
โอเค
เห็นเขาบอกว่าขึ้นทางไหนนะครับ
เราไม่รู้ ควายซองเอาซุป
มีใครเอาไข่ดาวไปให้มันหรือยังอ่ะ
แต่ละเมนูไม่เห็นมีเนื้อเลยอ่ะฉันอยากกินเนื้อน่ะ
ไป
ก็มีอยู่ถาโถมทั่วไป ว่า ไม่เอาอ่ะฉันอยากกินเนื้อน่ะ
เดี๋ยวเราลองดู
ไม่กัดแขนครับ กินเด็กแน่นอน มันหลับหรือเปล่าเนี่ย
ไหนอะ
ไข่นายไข่ในกล่องอ่ะ
อาหารในกล่องไม่เห็นมีเลย
โยนใส่ตัวไป
เอ้า
โอ้โหอีขี้นก โหส้นตีนทำอะไรเนี่ย
ไข่ดาวเมื่อกี้มันไม่กินอ่ะ
แล้วนายกินหรือยัง
ไม่เห็นมีอาหารเลยน่ะ
ส่งไข่ดาวไปแล้วนะ
ว่า
ไม่มีนะ
What the fuck
ไม่ถูกใจเขาเลยนะครับ
ฉันไปเอาใหม่ โหลตรงนี้เลย
แล้วเราจะทำยังไง
ไม่ได้
รอเขาทำใหม่อีกรอบไหมเมื่อกี้นายไม่เห็นเหรอไข่อะนายตอดฉันตี
เอ้ย
ไม่เห็นน่ะ
ลองหาเมนูอื่น
อีตาแดงเอ้ย
มันมีอยู่นะ
เออให้เขาไป แดกนะ
ไม่เอาอ่ะฉันอยากกินเนื้อน่ะฉันเบื่อไข่แล้ว
เหมือนว่าเขาจะอยากกินเนื้อแค่จะทอนเนื้อจริง
นี่ไม่ต้องทำไข่แล้วเขาไม่แดก
อืม
อย่ากดเลยนะครับ ผมแค่จ้องเฉย
ทำไมถึงไม่แดกไข่วะ
มันบอกไม่กินของชั้นต่ำอ่ะ
ของฉันต่ำอ่ะฉันกินจนเบื่อแล้วน่ะ
เอาไงดีเฮ้ยเอา
ปุ่มหน้ากดดีนะครับ เอ้ย เปล่า
เขาน่าจะ ไม่ถ้าเขาอยากกินเราจริงๆเขา
หายทั้งหมดเลย
กินไปแล้วล่ะ
นั่นสิ นี่ตัวนี้กินได้ไหมอ่ะเนี่ย
ไม่ได้นะ มันเป็นผีอ่ะเธอไม่เห็นแล้วตัวมันใสมันไม่มีเนื้อด้วยซ้ำอ่ะ
โอ้
เอาไงดี
มาท่านกิน
ผมว่ามันก็เหลือเดียวนะครับ
เราให้เขากัดแขนสักค
เช้าจะกินครัวซองไม่ได้นะ
ผมรู้สึกว่าสังหรณ์ใจไม่ดี
อะไรเหรอ
ที่สามารถหาได้วันนี้
เขาบอกว่าอยากได้เนื้อแต่เรา
มีแต่เนื้อของพวกเราไม่ใช่เหรอครับ
ผมคิดได้เองหรือเปล่าเขาเพ่งเล็ง
ทำไมเขาจ้องเราอ่ะ
ก็
เขาจ้องเรา
มันเลี่ยงไม่ได้นะ มันเป็นหนทางสุดท้ายแล้วนะครับคุณลุง
เขาจ้องเราทำไม
อยากกินน้ำ
เขาจ้องเราทำไม
ไม่ครับอย่าเข้าใกล้พวกผมเลยนะ
อุตส่าห์ทำให้
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะ
รายการเป็นแค่น้ำปกติเอง ก็เห็นอยู่ไม่ใช่หรอว่าไม่ได้ใส่อะไรวัตถุดิบเข้ามาจากข้างหลัง ใช่ไหม
แต่ลุงครับ
ใหญ่
เป็นหนทางสุดท้ายแล้วนะครับ
แล้วก็เก็บไว้กินทีหลังก็ได้นี่
นั่นสินะครับเนื้อผมอาจจะดูเยอะแต่ผมก็ยังไม่อยากตายนะ
ำรวมหน่อยสิ
ครัวซองเกิดอะไรขึ้นครัวซองต้องหนีไปให้ได้นะ แล้วเราจะปกป้องครัวซองเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ เข้าใจไหม ครัวซองต้องรอดนะ
เฮ้ย นี่
ครัวซองต้องรอด
ลุง
ครัวซองต้องรอด
ลุงหิวอย่างนี้แล้วเนี่ย โอ้ย
โอเคนะ
เราไปฟังกันดีกว่า
นี่
เช้าหิวไหม
ไม่หิวไงเรา
กินสลัดได้ไหม
นี่ลุง มันจะไม่ไหวแล้วนะครับ
น่าจะมืดนะ
โอ้ย เริ่มหิวจริงๆแล้วนะ
ผมลางสังหรณ์
หิวไหม
ดีนะ
หิว โอ้เจ็บ
กินได้ใช่ไหมครับ
เอ๊ะถ้ายังไม่รีบทำอ่ะอาจจะหิวตายก็ได้นะ
กินพวกผักอะไรเงี้ย
เรากินซุป มะเขือเทศ
ทำไงดีนะนี่ลุง ปัญหาสุดท้ายแล้วนะ
ที่เราจะมาทำนี่มาจากไหนหรอ
ก็คงหมายถึงเนื้อมนุษย์มั้ง ไม่ก็พวกเนื้อนกพวกนั้น
เปิ้ลนะชา
โอ้ย
ฉันปามีดไม่แม่นพอที่จะสอยมันลงมา
ซอส พอถ้าหนูโดนกินพอสองต้องหนีให้ได้นะ เข้าใจไหม
นี่แต่ของน่ากินนี่มาปูฉันว่านะผู้คุมน่าจะอยากกินเนื้อเด็กน่ะ เนื้อน่าจะชุ่มฉ่ำนะฉันว่า
แอบรู้ด้วยเหรอ
อุ้ยเหมือนจะถูกใจจริงๆแล้วนะ นี่ งั้นเริ่มจากเด็กก่อนเลยแล้วกันนะ
หนูไม่อยากตาย
เราต้องหนีนะครับ
ก็ตอนไปถามก็ไม่มี ตอบ
เฮ้ย
ของปี
เอ๊ะ เอ็งซีอาหาร
ไปเถอะนะครับ
ไม่ได้นะเดี๋ยวตายหรอก
ไม่ใจเย็นนะ
ไม่ได้ยินเหรอเขาชอบกินเนื้อเด็กนะ อยู่นิ่งๆได้ไหมอ่ะ
ขอร้องนะครับปล่อยผมไปเถอะนะ
เธอไม่คิดเหรอเนื้อมนุษย์มันน่าอร่อยอ่ะ
ผมไม่อร่อยหรอกนะ
เห็นไงถึงได้ยืนนั่งอยู่นี่อ่ะ
เนื้อเด็กๆอร่อยจะตาย
ปล่อยนะเว้ย
เธออุ้มไปไล่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอกนะ เจ็บ
กี่ตัวดีล่ะ
จะเอาคนไหนต่อ
ผมผิดอะไร
ไป
อ่ะ
เราเป็นวัตถุดิบก็พอนะ
พวกผมผิดอะไร
ไหนก็จะตายแล้ว
อ่ะ
ไอ้พวกคนโลภคิดแต่ตัวเอง
ทำไมต้องทำร้ายพวกผมด้วยอะพวกผมผิดอะไรกันแน่ พวกผมก็แค่เด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
ไอ้พวกเลวไอ้โสมม
ว่าไง ไม่ฆ่าเหรอ โอ้เนื้อไม่พอนะ